ธรรมดาขบวนที่262ได้ออกจากสถานีเพชรบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี หนองปลาไหลปากท่อ ราชบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ สถานีเพชรบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป ขอให้การรถไฟได้มีโอกาสบริการรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณค่ะ